หมู่นี้ขึ้นมา ตุ่มๆก็ได้เบิ่ง
เกือบเหยียบ
นี่ครับ นี่ครับ พอแล้ว พอแล้ว เบิ่ง ดอกงามๆทั้งเบิด โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดี EP ที่ 2 ของวันที่ 6 ตุลาคม 2567 นะคะ
ครับผม โอ้ พอแล้ว ดอกตุ่มๆมันหมาน
เปิดซะก่อน เปิดซะก่อน
เปิดซะก่อน เปิดซะก่อน เก็บกันเลยครับ
เห็ดกะลูลา หมากะเห่า
มีอยู่ดอกหนึ่งครับ
ใส่
หันละ นั่นดิ นี่ เป็นนูนๆขึ้นเนาะ เฮาเขี่ยเบิ่ง ดอกหลุดเลย ฟ้าวเอิ้นสาวผู้ไทมาเลยครับ อยู่เหง้าไผ่เด้อ
เนี่ย เพิ่งมา
ขายาวอยู่แต่ว่าน่ะมันคาเหง้าไผ่ เรื่องงามไม้ดังแตบ ต้องหันหลังงวกแล้วมัน เปิดนั่นละ แล้วก็อยู่ทางจูดอยู่ นี่ มันก่อน ใครอยู่หมากับซ้ำเอาอยู่
สองดอก นี่ดอกหนึ่งนี่ สาวผู้ไทกายไปเด้อนี่
มันเคยออกหม่องเก่าแล้วออกอยู่ดีเนาะ เปิดมาก่อนดีก่อน ค่อยๆเปิดเดี๋ยวดอกมัน มันตะพีก็มี สวยเด้ นี่นะ โอ้ หมดความบรรยายเลย โอ้ งามดี ยุงไปแล้ว
ใจเย็น
เฮ้ย ก็ปิ้วไปเลยนะนี่ กินแก้ม
โอ้โห คุณนะ พี่
เปิดก่อน ยังหลายอยู่ผม
เห็นอยู่บ่
เห็น ทอมเห็น ที่นี่
น่ะเห็นอยู่บ่นี่ นี่นะ
เบิ่ง
สามดอกนี่นี่ ปุมันตึงๆ นะ
พาดตรงนี้ มันก็มี
ได้สู่อันบาดนี่
นกบ่
จัก นี่ว่าเขาจะลุกแลนเลยเถอะ
พ
อเลย นก เนาะ
นก นกอยู่ นกก็หอกกันนี่
เอาน้ำแน่ เอาน้ำแน่ โอ้ย ได้แหงดิ คนเก็บก็ดีบ่ ใช่อยู่หมาหญ้าเห่าอยู่เนาะ
<laughs>
นั่น เอ้า นกพะเลือบาน
นก เฮ้ย พะเลือเป็นยัง ฉันได้เหลียวเบิ่งอยู่การเบิ่งแต่เห็ด
แค่ฟ้าวอยู่ นั่น เจ้าก็เห็นเฮ้ยทีแรกเฮ้ย
มันเป็นนูนๆ ขึ้น เอาก็เขี่ยเบิ่งได้แล้ว ดอกหลุดก่อนเลย
แม่นเลย
เรียบร้อยว่ะ
เห็นแต่แวบๆ หมอแวบ
หัวดำปีสิ
เบิ่งอยู่ตีนค่อย เราได้เหยียบ
เอาไปเนี่ย เอาไปซะก่อน บ่หากไผ่กะ มันก็มักพอแล้วเนาะ
มัน
เหง้าไผ่กับมัน
เห็ดปวก
เห็ดปวกนี่ เข้ากันดีแต่เลย
ห่วย นกเผลอเพิ่งรู้จักสาวผู้ไทยเด้อ เทื่อแรกที่เคยได้ยินเลยนี่ ว่าผู้ไทยไทยเฒ่านี่แหละ
มันก็คือกัน
ปวดขา ไปเนาะ อีแหละ
แน่แน่ว่ะ อย่าโทษอย่าตื่นกัน มันเปิดฮอด โอ้ ดอกงามแท้
ดอกแข็งดีขนาด ฝนมีตกเสื่อนเนาะ ชึบ ไม่ทันได้เปิด ไม่ทันได้เห็นคักก็แล้วเนาะ โอ้ น้อยแท้
สะออนแฮงหมู่นี้ บ่ได้ตูมแบบนี้มาเหิงแล้ว หาก็ได้ตูมหมู่แรกของมื้อก่อนนะ วันที่ 4 เนาะ
แม่น
อันก็บ่หลายปานนี้
หลุดมือเลย
ตื่นแล้วก็ไปเล่นไป บอกนก
เอา <laughs> ไปเลย
หมู่นี้ขึ้นมา
เคลียร์ทั้งหมดหมู่นี้ เสียงรถเพิ่นเนาะ บัดนี้เนาะ อย่าฟ้าวมาฮอดเด้
เอาหม่องมันจุ่มใหญ่ซะก่อน เดี๋ยวซุมนั้นจึงแยกย้ายกันเอา ว่าที่นี่ เสียงมอไซค์เริ่มมาแล้ว <laughs> มองห่างๆ เดี๋ยวแยกกันเอากันเลย ซอยกันเก็บก่อน
เพิ่นไม่ได้มาพี้หวา
บ่แน่แล้ว
ไม่ได้มา <laughs> โอ้ยลุ้นเด้ เก็บเห็ดนะ
คือทางนี้ <laughs> ไม่ยังดอก มันติดทาง
โอ้ยใครเนี่ยไม่มาพี่
เอาคนนี้แยกย้ายกันเก็บก่อน มันเหลือหน่อยแล้วดอกนึงเก็บเอานะ หลังจากเล็มดอกน้อยมันเมื่อกี้นี่ ลูบเอา
อันที่บางคนเพิ่นก็เห็นเนาะว่าอันสาวภูไทเก็บมีหมดอะ จะเป็นอันนี้นะคะ เก็บมองที่หมู่ใหญ่แล้ว แล้วก็พากันก็ขึ้นไปเก็บดอกที่มันเหลือเนาะ
แม่น ไปหาเบิ่ง หาลูบเบิ่ง
หาลูบเบิ่ง
หมู่นี่ก็ใหญ่เติบอยู่ครับพี่น้อง นี่ ดอกจูมน้องเบิด เอาหาเบิ่งอีกก่อน เปิดเบิ่งอีกก่อนเด้อ หาเห็นพ้อ พ้ออีกแล้วครับ หมู่หนึ่ง บ่หลายก็ได้
บ่หลายแต่ดอกใหญ่
เคยเป็นอยู่ไสก็เป็นอยู่หั่นอยู่มันกะ
แม่น
เปิดดีก่อน เปิดดีก่อน มันอยู่งำเหง้าไม้บ่หลายก็ดอก พ้น บ่คือนำเหง้าไผ่เมื่อกี้นี่ ทรงคืออยู่สามดอก
จะพี่พะดอกน้อยเนาะ
ขาน้อยเนาะ แม่น ดอกงาม
บานนี่เหี่ยวเลย
แม่น ถ้ารุ่นนี้บานแปลกๆ จังเลยบ่ เป็นหม่องละจุ่มละได้บาดนี้
อันนี้เป็นหมู่ใหญ่เนาะ
ไปแล้วครับ ไปกันเป็นไง เป็นน้ำเงาไหม ปลานี่เป็นเทิงน้ำเงา แต่เบิ่งทรงหลายอยู่เลย หมู่นี้มีแต่ตุ่มๆ เงาเพชร โอ้ย เปรี้ยว ตุ่มๆ ก็ได้เบิ่ง
เกือบเหยียบถุงมือ
มือก็เริ่มซอยแล้ว
สู้ชีวิตขนาดนั้น
ก็ยังว่ามันบ่สู้กับน้ำ
เอา มันก็ยังป้องกันเพิ่นได้หลายๆ อย่างอยู่
มด อย่างน้อยก็มดเนาะ
แม่น
มดหรือว่าปลวกก็ได้ ป่านี้ก็มีคนเข้าก่อนแล้ว
เพิ่นเอาก่อนแล้วนะคะ
เห็นว่าเพิ่นเอาบักหลายหนึ่ง แต่สิได้หลายได้น้อยบ่รู้ ป่านี้เคยเป็นหลายแล้ววะ
แต่ก่อนจะได้เป็นกุถังสีพุ่นเด้
แม่น ดอกน้อย เรานี่บ่แม่น โอ้ย ครึ่งมือพุ่นแหละเรา อีกดอกหนึ่ง สวยอยู่ ตื่มกัน กลับมาฮอดเฮือนแล้ว มาเบิ่งผลงาน 2 EP ของเรา โอ้ เกือบเต็มตา
สายกระตาหาดได้มื้อนี้
หมานจนตาขาด โอ้ ทั้งเทิงนี่มันจะเป็น เห็นบ่ มันจะเป็นดอกบานครับนี่ ทางกลางก็จะเป็นดอกตูมอยู่
ข้างนอกก็สิเป็นดอกเกือกขี้ดิน
เออ นี่ โอ้ หลายคือเก่า มื้อนี้ก็ได้
หมานคือเก่า ขูดตีนเห็ดยาวไปคือเก่า
คือเก่าเนาะ เอ้า นี่แหละผลงานเฮาก็ได้ ได้อยู่ดอกประมาณ 3 โลครับ
ผลงานของวันที่ 6
วันที่ 6
ตุลาคม 2567 นะคะ ได้ 2 EP จริงๆ เลย
แต่ดอกงามอยู่เนาะ
แม่น เมื่อวานนี้เฮาก็มีได้เห็ดเนาะ แต่
ว่าน้ำฟ้าวเด้
ฟ้าวไปขายของ
มันเลยได้ส่ำนั้นละ อ๋อ มื้อนี้ก็ เอ้า เนี่ย หมานอยู่เติบอยู่ มื้ออื่นยังพ้อกันใหม่ มื้ออื่นก็น่าจะได้อยู่ดอก คิดว่า
คิดว่าสิไปเลาะแต่เช้าคือเก่าเนาะ
ไปลุ้นความสิได้บ่เท่านั้นละ
จ้ะ
ว่าเนาะ
แม่น
ครับ เอ้า มื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะ
จ้ะ
มื้ออื่นยังพ้อกันใหม่
ค่ะ
ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ